สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube ทุกท่านนะครับวันนี้ทางช่อง longdoo นะครับ ก็มาเล่าประสบการณ์นะครับ ในการทดลองใช้รองเท้าสำหรับ วิ่งของผู้ชายนะครับยี่ห้อ REEBOK รุ่น Runner 5.0 นะครับ ซึ่งก็เป็นรองเท้าที่ราคาไม่แพงนะครับราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ก็หาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับหรือทาง ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะครับก็มีจำหน่ายนะครับ ในบางครั้งก็มีราคาลดอยู่ที่1,000 กว่าบาทก็มีนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับจากที่ผมได้ใช้มาประมาณ2 เดือนแล้วนะครับ อันดับแรกของ รองเท้า REEBOK Runner 5.0 นี้นะครับ รูปลักษณ์ก็เป็นรูปทรงที่สวยงามนะครับ ดูด้านไหนก็ พอใช้ได้นะครับ เป็นสีที่ไม่ฉูดฉาดมากนะครับสำหรับ สุภาพบุรุษนะครับ แล้วก็ข้อต่อมานะครับก็เป็นการออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าจะเดินหรือวิ่งนะครับ ก็เหมาะนะครับเพราะว่ามีน้ำหนักเบานะครับ วิ่งได้ เป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ไม่ทำให้เท้าเราเจ็บนะครับเพราะว่าพื้นของ REEBOK Runner 5.0 นั้นก็หนาดีทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่นิ่มมากนะครับ วิ่งไป ไกลๆนี่ก็ ไม่มีอาการ ปวดเท้าหรือทำให้เท้าเราเมื่อยล้านะครับ แล้วก็ที่ผมได้ทดลองวิ่งนะครับก็อยู่ในระยะทางที่ความเร็ว ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้10 กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าไม่ได้เร็วมากแล้วก็ช้ามากครับอยู่ในปานกลางนะครับ ก็เหมาะกับท่านที่รักสุขภาพนะครับนำมาวิ่งออกกำลังกายเป็นประจำก็จะดีมากนะครับ ที่สำคัญก็เป็นรองเท้าที่ราคาไม่แพงนะครับ แต่ถ้าจะใช้วิ่งมาราธอนต่างๆนะครับก็ ยังไม่เคยได้ลองทดลองใช้นะครับ แต่ผมว่าก็น่าจะวิ่งได้เหมือนกันนะครับสำหรับรองเท้า REEBOK Runner 5.0 นี้นะครับ สำหรับ ประสบการณ์ที่ผมใช้มาก็ไม่มีข้อเสียหายอะไรนะครับ สรุปแล้วให้คะแนนเต็ม10เลยนะครับเพราะว่าเป็นรองเท้าที่ถูก แล้วก็ วิ่งได้ ดีนะครับ ไม่เจ็บเท้าไม่เมื่อยเท้านะครับ นุ่มเบา นะครับ นี่แหละข้อที่สำคัญสำหรับคนที่ชอบวิ่งออกกำลังกายบ่อยๆนะครับ ก็มี ไม่มากนะครับ ยังไงก็พิจารณาลองซื้อมาลองใช้กันนะครับสำหรับ REEBOK Runner 5.0 นี้นะครับเป็นรองเท้าวิ่งโดยเฉพาะนะครับสำหรับผู้ชายนะครับ สำหรับคลิปแชร์ประสบการณ์ในการใช้รองเท้า REEBOK Runner 5.0 ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ อย่าลืมกดติดตามช่อง longdoo ของเราไว้เลยนะครับ ก็จะมาแชร์ประสบการณ์สิ่งของต่างๆนะครับหรือรีวิวนะครับของที่ใช้จริงๆในชีวิตประจำวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ